ต้องการมีปัญญาต้องเพิ่มสิ่งนี้โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ปัจจุบันนี้ความรู้เนื้อหาข้อมูลต่างๆ ทุกคนสามารถที่จะสืบค้นหาได้อย่างง่ายๆ รอบทิศทางมีข้อมูลต่างๆ หลากหลายประกอบการพิจารณา แต่สิ่งต่างๆที่เราค้นพบแล้ว มันมันยังไม่ทำให้เราเกิดปัญญา หรือยังทำให้เราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ แก้ไขในสิ่งที่เราสงสัยได้ หรือทำให้บรรลุเป้าหมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เราจะต้องมีประสบการณ์ในการที่อยู่กับมัน แก้ไขกับมัน และหาวิธีการที่เหมาะสมเพื่อที่จะหาทางออกด้วยตัวของเราเอง สิ่งนั้นเราไม่สามารถที่จะไปสืบค้นจากที่ไหนได้ เราเองจะต้องลงมือกระทำมันด้วยตัวของเราเอง เพราะว่าปัญหาใดปัญหาหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะใช้สูตรสำเร็จเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้ มันจะต้องใช้วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะด้านเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีประสบการณ์มากเท่าไหร่ มันก็หมายความว่าเรามีเครื่องมือพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะทำให้เราเองมีโอกาสเหนือกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราอย่ามัวเป็นแค่หนอนหนังสือหรือเซียนคีย์บอร์ดเท่านั้น ปล่อยวางมันลงไป แล้วมา จับมือเล่นกับมันอย่างจริงจัง แล้วคุณจะมีปัญญา ทุกวิถีทางที่คุณก้าวไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ